สวัสดีครับ มาพบกับพี่อาร์ตอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะมารีวิวเจ้าตัวตอนเดียวเครื่องพันเก้านะครับ สายย่อสายถ่าง สาย หลังเตี้ยหน้าสูงลำนี้เลย เป็นไงฮะ หลังเตี้ยหน้าเชิดนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันในรายละเอียดดีกว่าว่า ยังไงมันถึงเป็นทรงนี้ได้นะครับอ่ะเราไปเจาะทีละจุดเลยดีกว่านะครับ จุดแรกเลยนะครับ นี่ สเต็ปโหลดนี่บอกไว้ก่อนเลยนะอ่ะเอาฝ่ามือลองปุ๊บอ่าเหลือนิดๆนะครับ สเต็ปโหลดคือหน้าเนี่ยสองนิ้วนะครับ ใช้ strut ปรับเกลียวในการโหลดนะ อ่ะมาดูกัน อ่านะครับตัวนี้ strut ปรับเกลียวนะครับ ยางเบอร์สองสี่ห้า สี่สิบห้าครับซูเมกนะครับ นี่ แม็กเป็น เอส เอส อาร์ สีเทากันห้ารูนะครับอะแดปเตอร์แปลงรูนี่ เห็นไหมหกออกห้านี่นะครับ เป็นไง สายถ่าง วัยรุ่นชอบสายถ่างก็ต้องลำนี้เลยนะครับอ่า นะยางเบอร์สองสี่ห้า สี่สิบห้านะครับ โหลดหน้าสองนิ้วนะ ต่อมาค่อยๆไล่เรียงกันดูนะครับฟิล์มซิ่งสีเขียวหก เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นฟิล์มไฮคูลซิ่ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใสสีเขียวนะฮะนี่ ดูถ้าดูในมุมกว้างก็จะเห็นเลยครับว่าเออมันสวยนะถ้าติดแบบนี้ก็ลองจดลองจำดูกันละกันนะครับมาดูภายในก่อนนะครับภายในลำนี้ติดบูทหนึ่งตัวด้วย นี่บูทหกสิบปอนด์หนึ่งตัวนะครับหน้าขาวนะ อ่า นะ หน้าเชิดท้ายกดนะครับลำนี้นะเมื่อกี้หน้าสองและหลังนี่กี่นิ้ว เอาฝ่ามือนี่สอดก่อนปั๊บ สี่นิ้วสอดด้านหลังเนี่ยสี่นิ้วสอดนะครับ ด้านหลังเนี่ย กดลงสี่นิ้ว ลำนี้สรุปแล้วว่าหน้าสองนิ้วหลังสี่นิ้วนะครับ อ่าลองดูนะ อันนี้สี่นิ้วสอดแต่จริงๆเขากดลงสี่นิ้วสี่นิ้วเนี่ยสเต็ปกดแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับยางเป็นเบอร์อะไรนะครับ สองเจ็ดห้าสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับซูเมกลายนิโตะคมๆสวยๆแบบนี้นะครับแม็ก เอส เอส อาร์ สีเทากันห้ารูเช่นกันนะครับ มีอะแดปเตอร์แปลงรูหกออกห้านะฮะเนี่ย ตู้ทึบสองเมตรสิบนะครับ นี่ล็อกบน ล็อกล่างไม่ล็อก ลูกค้าสั่งมาว่าผมไม่เอาล็อกล่างรถผมไม่เอาล็อกล่างนะครับ มา มาดูช่วงล่างกันดีกว่า ท่อก่อนเลย ท่อปลายไดหนึ่งใบนะครับหนึ่งใบเลยเนี่ยฮะเดินเห็นไหมโอ้ย งามงามงดงดงามจริงๆนะครับเอามาดูสเต็ปกันดีกว่าช่วงล่างนะครับ นี่ เห็นกล่องไหม กล่องโลสามนิ้วดัดแหนบหนึ่งนิ้วนะครับหลังนี่กดลงสี่นิ้วนะครับโดยสเต็ปคือใช้กล่องโลสามนิ้วแล้วก็ดัดแหนบ หนึ่งนิ้วเท่ากับว่ากดลงสี่นิ้วนะครับ ท้ายกดหน้าโด่งลำนี้เลยนะครับลำนี้เลย นะ เป็นไงลำนี้ชอบไหมวัยรุ่นนะครับ นี่บรรทุกได้จริงนะฮะหล่อออกรถกับพี่อาร์ตบรรทุกได้แล้วต้องหล่อด้วยนะฮะต้องหล่อด้วยนะบรรทุกอย่างเดียวไม่หล่อนี่ มันตะขิดตะขวงใจยังไงพี่กลพี่กลนะต้องหล่อด้วยนะครับสนใจ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับ พี่อาร์ตยินดีให้คำปรึกษานะครับแล้ว อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ จะมารีวิวรถหลายๆคันนะครับหลายๆรูปแบบให้ดูกันสเต็ปนี้ ทำแบบไหนทรงนี้ทำแบบไหนนะครับ แล้วคลิปหน้าเจอกันคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย